ก็คือแบบมันแตกแรงมาก คำเตือนน้องเกียวว่าสนับสนุนให้เล่นการพนันด้วยจ้าเด้อ จุกรู สวัสดีจ้ามาพบกับน้องเกี๊ยวเลี้ยวขวาอีกแล้วนะจ้าเด้อมื้อนี้ก็มาด้วยเกมที่แบบ คนโสดแบบเกียวรับอะไรเนาะแต่ก็บ่รู้ว่าสิแตกว่าคือเกม Double Fortune นะจ๊ะเป็นเกมแต่งงานของชาวจีนนะจ๊ะเนาะแบบ อ่าเออสักอย่างเลยจ้ะได้มาสองห้าหกสิบบาทได้จ้ะสองพันห้าหกสิบบาทนะจ๊ะมาเบิ่งกันว่ามันสิแตกให้เท่าไหร่เนาะซึ่งน้องเกียวในกระเป๋าเนาะมีอยู่หมื่นกว่าบาทนะจ๊ะ bet ไปเก้าร้อยหกสิบบาทเนาะ เขาบอเขา scatter เธอก็บ่เขาเนาะจ้ะ อ๋อ scatter เขาบอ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  แหม เพราะฉันโสดนะนะ บ่หายเนาะหายมาสองเอ้ยหายมาแค่แปดสิบบาทนึงอะแค่สองแปดสิบเออเขาบอเขามาสองตัวหนึ่งนะจ๊ะเนาะ เบิ่งแล้วแบบเจ็บใจอะแบบเข้าแบบมาดูตาหนะแบบ กูมาเล่นเกมอย่างเนี้ย <laughs> กูมาทำอะไรตรงนี้อะไรอย่างเสียแล้วแต่ว่าสามพันแปดโอเคปลอบใจได้ดีมากแล้วจ้ะเนาะ ถึงเงินก็ยังไม่ทันได้กำไรคืนเลยนะจ๊ะเสียไปแล้วเนาะได้มาพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทจ้ะ เออแตกอีกได้สี่ร้อยแปดสิบเนาะจ้ะก็บ่าวแล้วจ้ะเนาะได้บ่บ่ได้เนาะ scatter เขาเออเออมันจำมือกันเนาะโอ้ยกูอยากรู้แล้วกูก็อยากได้ scatter เออเข้าแล้วเนาะจ้ะ scatter ซึ่งซื้อช่วง scatter ช่วงนี้เนาะจะเป็นโบนัสเกมแปด free spin เนาะ scatter เขาสามตัวเนาะจ้ะได้แปด free spin เนาะ ซึ่งโบนัสเกมนี้เนาะมาเบิ่งกันเลยว่าจะเป็นเกมแบบไหนนะจ๊ะเนาะ อ๋อเป็นสองแถบเด้อจ้ะเด้อแบบบอสเซตเด้อจ้ะเด้ออ่าคูณแปดไปจ้ะได้บ่ ตอนนี้เงินเราเกี่ยวมีแค่เก่าผ้านึงเด้อมาเบิ่งว่าช่วงโบนัสสิได้เท่าไหร่เนาะจ้ะเนาะ ไปแปดคูณแปดไป ห้าหมื่นอีเมื่อกี้เห็นแบบแบบว่าเป็นห้าหมื่นนะทำไปวินเนาะไปไปสามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเอ้ยสามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นสี่สี่หมื่นห้าสี่หมื่นเจ็ดห้าหมื่นแล้วตอนนี้ห้าหมื่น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 เอ้ย แสนสามเจ็ด พัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาท super mega win ด้วย เหลืออีกสามรอบด้วย ก็คือแบบมันแตกแรงมากก็คือมันแตกข้างบนแล้วมันแตกข้างล่างมันแตกพอกันปั๊บเลยมันจะคูณแปดทั้งคู่อ่ะแล้วมันจะคูณสิบหกเว้ยแล้วมันก็จะแบบ เริ่มทั้งเบิดนะจ๊ะเนาะเก่า free spin ได้มาแสนสี่หาพันหกร้อยไอหาพันห้าร้อยหกสิบแปดบาทนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณสำหรับคนโสดแบบเกียวที่จะได้เห็นความหักของเขาหักกัน แสนสี่ถือว่าโอเคมากๆโอเค บัวอิจฉาแล้วนะจ๊ะแต่งกันไปเลยว่าอิจฉาแล้วนะจ๊ะสี่เออสี่เอ้ยแสนสี่ขนาดนี้ อือหือ ขอขอโสดก็ได้เด้อจ้าเด้อถ้าแตกให้ขนาดนี้นะจ๊ะเนาะซึ่งเกมนี้เนาะต้องไปเล่นเบิ่งเด้อจ้า เพื่อจะโชคดีแบบเกียวถ้าใครเป็นคนโสดแบบเกียวแล้วก็ไปเล่นเบิ่งเด้อจ้า แน่นอนว่าแบบมันอาจจะแจกให้เป็นแสนแบบนี้ก็ได้เด้อจ้าเด้อสำหรับเกม Double Fortune เด้อจ้าเด้อเป็นเกมการแต่งงานเนาะลองไปเล่นเบิ่งซึ่งฟีเจอร์เดี๋ยวลองจะขอไปศึกษาดีๆก่อนสำหรับเกมนี้เนาะแต่ก็แบบ สังเกตแล้ว คูณสอง คูณข้างบนคูณข้างล่างคูณมาอีกเป็นคูณสิบหกจังซี่เนาะก็ถือว่าเลิศมากๆแบบ <sighs> สวยงามพระรามแปดนะจ๊ะเนาะวันนี้ขอลาตัวไปก่อนสำหรับเกมนี้เนาะจ้ะเพราะว่าแตกขนาดนี้แล้วขอไปเล่นต่อดีกว่าถ้าเล่นต่อน่าจะเสียเบิดโตเนาะจ้ะเนาะ เราแบบเขาเรียกว่า เว้นระยะเวลาที่แตกแล้วก็พักแล้วก็ไปแบบเล่นฟงเล่นเฟซก็ค่อยมาเล่นใหม่นะจ๊ะเนาะเพื่อจะแบบเขาเรียกรีท่ามันเสียเนาะให้มันโอเคก่อนเนาะจ้ะวันนี้ขอลาตัวไปก่อนเจอกัน อี พี หน้าเนาะมาเบิ่งกันว่าจะเป็นเกมใดหรือจะเป็นเกมเก่าจะเป็นเกมใหม่จะเป็นเกมใดอาจจะเป็นเกมนี้ก็ได้เพราะว่าแตกเสียขนาดนี้เนาะจะต้องเข้ามาเล่นคือเก่าแน่แรกแล้วจ้ะเด้อวันนี้ขอลาตัวไปก่อนเจอกัน อี พี หน้าจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า เจอกัน อี พี หน้าจ้า บ๊ายบายจ้าแสนแล้วจ้าแสนเลยบ๊ายบายจ้า